รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับชมตามลำพัง
สวัสดีครับผม อันนี้อยู่ในรายการ FLUK PEEPO HI ครับผม ไปครับ ทั่วหลังบ้านครับผม วันนี้จะไปดูทีมงานของ ไหแบน ของน้องยูกิกันครับ อันนี้คือเราต้อง รอ ไหน มันกี่โมงแล้ว ไม่คุณแม่จะไปด้วยไหมน่ะ ไปครับ เดินทางกันต่อ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่พักกำลังจะออกไปงานนะครับ งานเราตอนนี้อยู่อำเภออะไรนะ นาด้วง จังหวัดเลย ครับผม นี่คือที่พัก โคตรป่า โคตรซิ่ง โคตรอันตราย นี่ครับ คุณบุญแมน ครับ ดูครับทาง เป็นป่าเขาเหมีย แต่ก็เป็นไอ้อย่างนะบ่อน้ำ
สวนยางอยู่ต้นยาง
สวนยาง นี่สวนยาง
ต้นยางนี่
ยังมีนิดหนึ่งอยู่เลย สวนยางนี่คุณเบียร์นะครับ วันนี้คุณเบียร์เป็นพิธีกรอีกคน ครับผม โอ้ยทางเนี่ย เป็นได้ย่าน มืด ตื้อตื้อ
มีงูหรือเปล่า มีผีด้วย
กลัวอยู่ <coughs> อะไรเขาได้ เนี่ยทางครับกำลังสีหอดมองรถก็อยู่ใกล้ไกลดอก พี่มองภาพผมพูน โอ้
แล้ว
ฮะ
สิ่งที่ไม่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือ
คลื่นโทรศัพท์ครับ
ไหนครับ <laughs> คลื่นบ่มี
โอ้ยอะไรครับ
เอาจริงๆนะ ที่นาดุลไม่มีคลื่น <laughs> จะขึ้นประมาณอยู่ประมาณ 3G
คือที่พักจะ ยังไงก็ได้นะครับขอให้มีคลื่นโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เรากำลังเดินทางไป ที่งาน โอ้เหม็นเหม็นขี้งัว
ขี่คน
ขี่คนหรือขี้งัว
ทั้งคนทั้งหัว
เหม็นนะ
อย่าขุดเหม็นเนาะ
เหม็นมาก อยู่ที่พักนะ มองดีนะเราไม่อยู่โซนนี้เนี่ย โซนนู้น รถปีโป้อยู่ไหนล่ะ นี่รถระบบนะครับ ทีมงานของปีโป้
อาจารย์ต้น
นี่ครับไม่รกเท่าไหร่ แต่ก็ยังพออยู่ได้ <sighs> ขี่ครับ ขันกะ ไปพอกันอยู่งานเลยครับ ไปเลย ไป ไปแม่ไปเดี๋ยว
อี ไม่ สอบเด้สอบ
ตอนนี้ผ่านงานแล้วครับผมสวัสดีครับทุกคน ถึงงานเรียบร้อยครับผมตอนนี้อยู่หลังเวทีแล้ว ตอนยกขี่กำลังเล่นอยู่ครับผม
ควบคุมอัตราการเด้า
ตอนนี้ทีมงานโยกิกำลังเล่นอยู่นะครับผม
โอ้ยคนกำลังคือ
ชมบรรยากาศครับผม ตอนนี้ ทีมงานยูกิกำลังเล่นอยู่นะครับผม เสียงดังมาก ตอนนี้ก็อยู่กับช่องปีโป้ไฮนะครับผมตอนนี้อยู่กับยูกิแบนด์แล้วก็ทีมงานของยูกินะครับ นี่คือของทีมงานของยูกิและนี่คือรถ ของน้องยูกิก็จะมีชื่ออย่างเงี้ย แล้วก็รถ ขนเครื่องของทีมงานไหแบนด์ นี่ดูครับดู อันนี้คือ ไหทองคำแบนด์นะครับเป็นทีมงานของน้องยูกิอันนี้คือรถน้องยูกิ มี ยูกิ แล้วก็ลำไย ปะทะกันสองวง น้องยูกิเข้ามาแล้ว
โอเคเตอร์
<laughs> อันนี้อาจารย์แซกใส่เบียดยังครับอยู่ตอนนี้
เป็น Fender กอบ
เป็นเดอะกอฟ
ครับ
โอ้ใช่กัน เล่นดีอยู่เนาะถือว่าสายสูงนิดนึง
สูงครับสูงเรียนยากครับ
โอเคครับผม เบียดสีขาวเฟนเดอร์เนาะเฟนเดอร์แจ๊สเนาะไป
แจ๊สครับแจ๊สเบส
แจ๊สเบียดเนาะ
เพลเยอร์เม็กซิโกครับ
อ๋อโอเคครับผม
สายหมอลำครับหมอลำหมอลำครับ
นี่ครับขอบคุณครับผม อันอาจารย์ต้งครับตอนนี้ใส่กีตาร์รถยี่ห้อยังอยู่ครับ
ของผมใช้ Fender เม็กซิโกครับ2011 ครับ
เม็กซิโก ออทิสมิธ
ครับ
แล้ว
2011
2011เนาะ
ครับ
22เฟส
21 21
21 เอา21เฟสบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
เล่นบ่ฮอดด้อกยามเวลาเล่นน่ะเล่นกายเอาทำท่า
อ๋อ
แบบว่าดักจิ๊กจิ๊กจิ๊กเอา
เวลาแบบสูบสายแบบว่าเฟสนั่น21ก็ขึ้นสันสายสองเสียงกันเลย
แม่น
แล้วเอฟเฟกต์ใส่ยังครับตอนนี้
เอฟเฟกต์ใส่บอสจีที่10ครับ
บอสดีที่10แล้วครับ
แมนครับใส่มา
ประมาณจักปีแล้วตอนเนี้ย
8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้ว
กับรวมคนที่เขาซื้อมาอีก3 ปี
3 ปีโอ้
เป็น 10 กว่าปีแล้วครับ <laughs> ห่างกันเลย
ไวเลสแล้วครับไวเลสเป็นอย่างตอนนี้
ว่านี่ของกัน ของเอ็มว่าเวครับ
อ๋อ เอฟว่าเว
<laughs> มันเอ็มเวฟเนี่ยเอ็มว่าเว
เอ็มว่าเว
เอ็มว่าเว
เป็นยัง เอ็มว่าเว
มันเศร้านะครับเพลงเศร้านะ
เอามันเศร้า โอเคครับขอบคุณครับผมไปขึ้นต่อแล้วครับผม
โอเคขอบคุณครับคุณครับ
เอาเก็บคีย์บอร์ดแล้วบ่ได้เห็นรีวิวเลย
คือบ่ให้
ครับไอใส่คีย์บอร์ดรุ่นยังไงเนี่ยตอนนี้ อันนี้ไอซีโตโต้
ใส่
ใส่
XPS 30ครับ
XP X 30
XPS 30
XP 30กับ
ของโรแลนด์
ของโรแลนด์เนาะใส่ทั้งสองอันบ่ของโรแลนด์เลย
แม่นครับ
ทั้งสองอันเลยเนาะอีกตัวหนึงอย่างข้างล่าง
ตัวหนึ่งเพิ่งออกมา
เพิ่งออกมารุ่นยังครับ
เป็นแฟนทอม ซีรีส์7
ก็เป็นทอมพิลิเจ็ดอยู่ในเฟซด้วยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ไอ้
แม่นครับแม่นครับ
แปะลิงก์ไว้เลยนี่ปิ้ง
ปิ้งเลยครับนี่ไง
นี่ <laughs> โอเคครับอดีตอาจารย์โตโต้นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แต่เมื่อต้นบนซื้อยังครับผมซื้อเด่น
เสือครับผม
ฮะ
เสือ
เสือ
ไทเกอร์
ไทเกอร์โอ้ย
ไออยู่เบิดมือครับมื้อนี้
กัน <laughs> ไม่ได้ครับมึงนี่
ฝนตกครับเปียกครับ
ฝนตกเปียกจืดเนาะ
จื้นครับ เป็นหวัดพร้อมครับจังหวะนี้
ไม่ใช่อย่าง โอ้ อันนี้ใส่ข้างบนนี่ยังครับผม
ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่า จำชื่อรุ่นได้ปะ
ยามาฮ่า
หาคนติดตามครับผม
YSR เฮ้ยบ่แม่น YSL
YSL
354ครับผม
อ๋อโอเคครับเพื่อคนมาติดตามเนาะนี่ฝากลีกไว้เลยนี่
แม่นบ่
YSL นี่ครับข้างบนตัวนี้เด้อ
ก็หมดตัวนี้ครับ
ครับผม นี่ครับ คนหากับหายาก
เจ้าบอกคือบ่ถูก
ตอนนี้ก็หาอาจารย์มือมีก่อน อาจารย์มือมีใครแบน เพิ่นกำลังเก็บของ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
กลับก่อน
กลับก่อนจังไหนผมมาท่านได้สัมภาษณ์เจ้าอยู่ทุกคนสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
ว่าจะไหน
อันนี้ตอนนี้อาจารย์ใส่รุ่นยังอยู่ครับอาจารย์ตั้มครับ ยี่ห้อ
Emotion
Emotion
LV1
LB1
ครับ
ซื้อมาประมาณจักบาทเนาะ ราคา
แสนเดียวครับ
100,000เนาะ
ครับ
อ๋อ Emotion ปรับให้น้องลูกกี้
ยังบ่ทันมวนครับ
อันนี้ไปเลยก็บอกไปนะครับผม
ต้องทาพีเอฟครับ
ครับผม
ลงอาคมให้
อ๋อ
ครับเจ้าสำนักใหญ่
สำนักใหญ่ของเงิน
ของไหทองคำครับ
อ๋อเมื่อมีไผ่นะ
มือมิกพี่ลำไยครับ
อ๋อโอเคครับ
ปีโป้ครับปีโป้แบน
อ๋อมีของเงินเพื่อมีโปรแบนเนาะครับ
ครับอันนี้มันเป็นแบบว่า
อ๋อ
ไม่มีความรู้ครับ
ไม่มีความรู้
แต่
ครับผม
ขนของได้ครับ
ครับผมคนของใหญ่เนาะ
ครับผม
แล้วมื้อนี้เป็นยังไงครับมันมีใครไม่ยุกีหรืออันน้องกันบอลลี่
โอ้ฟอลลี่ครับ
ถ่ายผมด้วยเบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังครับ
เบื้องหลังเสียง
นี่
รับเสียง
เสียงจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่คนเก็บสาย
อ๋ออันนี้คือสายแล่นบ่ครับ
สายแลนให้สายแลน
เบิ่งจ้องนาว
สอง
ไปดีกว่ากันนะ อันดารากับมี่นิดนึงไอ้เนาะ
อันนี้โมเมนต์ธรรมดาเลยครับ เสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นี่ครับอยู่กับสองคนนี่ครับ
จังไหนครับ ครับผม
ให้สายแลนเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันเด้อ
ครับผม
เก็บให้มันเบิดดีเออแล้ว
นะครับลองขวดเบียร์ครับขวดเบียร์ขวดเบียร์
โอ้เบียร์เพิ่นแตกครับเบื้องหลังของงานแต่ละงานนะครับ
ครับผม
งานแต่ละงานก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
แล้วก็
เออ
ที่เราทำไม่ได้ก็คือทีมงานของไหทองคำ
เออ
ที่ทำไม่ได้จริงๆ
เออ
ก็คือการเก็บขยะครับดูครับ ดูครับ
เออการเก็บขยะนะครับ
เราทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่า
เออ
มันเมอย
โอ้โหเออ
โอเคเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ไปเก็บของกันเนาะ
เออไปครับไป
เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไป
อันจะไปกินเราปะ
ไป
ใช่
ที่เดิม
แดนตัว อันนี้ไม่
อันนี้ไม่หมอลำผู้เบิกบานอยู่นันไหทองคำ
อ๋อใช่อันเป็นไม่อย่างครับ300หรือ500
เดี๋ยวอ่านกัน ชัวเปียต้า87ครับ A ในกรณีนี้ก็คือยูนานมันจะชอบพูดหัวหัวผมก็เลยเลือกหัวไม้ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
เพื่อป้องกันเสียงรบกวนหัวหัว
อืม
ห้วยห้วย
Oh my god.
ตัวนี้นะครับตัวนี้
อันนี้ของน้องยูครับ น้องยูก็คือซัวอย่างเอเส้นอย่างวะ
เซน
เซนไนเซอร์
เซนไนเซอร์
เซนไนเซอร์ G4
G4 ครับ แต่ว่าไม่รู้รุ่นไหนผมก็ดูไม่ออกครับ ก็คือเขาเอามาให้ใช้ผมก็ใช้ไปเลย
อ๋อ
ครับ แต่ว่ามันมีกากเพชรเลื่อมๆเหมือนหมอลำมู35ใช่ไหมพี่
หัวเป็น935
หัว 935 นะครับ
อันนี้ไมยูนานครับ
มาอยู่นาชัวร์
ยี่ห้อชูรี่ครับชูรี่
ใช่ 935ไม่ใช่835หรอ
พีเอฟ
ตัวไหนพี่
เออตัวเนี้ย
ชูรี่อ่ะ
935ไหม
พี่ระวังลิปสติก
เออ 935
935
935 ครับ อันนี้บ่งบอกแต่เสียงว่า เวลาน้องร้องเป็นย้อนใจแต้งก็คือ character ของเสียงมันจะเข้าไมค์ตัวนี้ก่อนเลย
อ๋อ
ขอให้พอนะครับชูรี่ครับ
คอยบอดชูรี่
ชูรี่
จูรี่
เหมือนกันแหละครับเอ็ม
อันนี้เนาะไอ
อันนี้ครับ
อันนี้ของบอลยูนาน
อันนี้ของยูนานเป็นชัว SLX D4
ฟ้าไปซื้อไหมเป็นของเจ้าของ
รุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่า
ทำไม
อันนี้เป็นของพ่อตุ้มซื้อครับ
อ๋อ
ครับ
พ่อตุ้มนี่คือ
พ่อของยูกิ
เป็น
นักร้องที่ไม่มีไมค์
อันนี้ก็คือเป็นของน้องยูกิครับ
อ๋อ
Sennheiser ครับของแท้ครับ Limited Edition
โอ้
เอียงวะ
G4 ครับผม
G4 G4
อันนี้คือยังครับของผู้ใด
อันนี้นะครับชัว SLX D4D รุ่น D4D นะครับใช้ดีครับเพราะว่าอาจารย์ซื้อครับ
สี่ล้อครับสี่ล้อแมน
ไฮลักไทเกอร์เข้าแล้วครับ
ของมันชั่ว
อันนี้ Behringer X32 แหละ ครับอันนี้เอียงวะเขาอ่านไมดาร์
ลีลาซะด้วย
ไมดาร์
ครับไมดาร์อันนี้เป็นลิ้นชักครับเก็บใหม่
เก็บใหม่
ครับ ลิ้นชักเหรอ
อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับนี่ นี่ครับวันนี้ พี่ครับขอบคุณอาจารย์ตั้มไม่ไหลครับผม อันพ่อกันก็กดไลค์นะเด้อ
ครับผม EP หน้า EP หน้าเรามีฮากว่านี้อีก
ฝากกัน YouTube เลยครับโอ้ยไม่ดิฝากกัน Facebook
Facebook
ช่องทางที่ติดต่อได้
โอเคครับมีก็มี Facebook ประจักษ์อัตศรีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ YouTube
ครับผม
ประจักษ์ซาวชาแนล
จากซาวชาแนล
ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับ
ครับผม เจอกันเอ็ม
เอ็มมาบี
อันนี้ได้แล้วครับ เอ็มมาบี
ไอ้ห้างน้องลา
เอาไว้แต่แก่เพลง
โอ้อาจารย์แก่เพียง
อ้าว
เอ็ม
เอ็มมาบี
เอ็มมาบี
พี่ครับมี วาเว110ขายไหมครับอะไรวาเวอะไร110เอามอไซค์อะพี่วาเว110เวฟไม่ใช่วาเว โอ้เสียงคน
ผมท่านได้ถามจานพีดอยู่อุปกรณ์เรา
จานพีดอะ เราอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างเก็บของอยู่
นี่มานี่ผมจะพาไปถามมาพี่
ไปครับไปครับถ้าได้จบคลิปนี้
นี่ครับ มือกีตาร์สามแรงต้องคนนี้ ฮัลโหลมาเอากล้องนี่ผู้บ่า คนจะเอาลงช่อง นี่
สวัสดีและสวัสดีครับ
ของอาจารย์
ไอ้โต้แม่มันลงไปหมดเลยครับ
นี่ทีมงานไฮแบงค์กำลังเก็บของ ขนของอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นเสร็จก่อนแล้วค่อยถาม เบิ่งเดี๋ยวน่าจะยุ่งอยู่
จะพอจบคลิปเด้อ เราสิให้สัมภาษณ์อยู่
ครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์กันหัวหน้าทีมนี้นะครับนี่ เดี๋ยวหัวหน้าทีมเก็บของขนของอยู่ เราเพิ่งขายปลาร้ามา
ใครวะนี่ น้ำของน้ำนี่นะ สัมภาษณ์
ของน้ำก็ทายแล้ว
ของน้ำ
ทายเร็ว
มาเขาไปทางในเลยจอ
โอเคครับให้เขาเก็บของกันเนาะ
ครับผม
ครับผมวันนี้มือกลองนะครับผมยูกิ
สวัสดีครับ
ก็คือครับอันนี้ใส่กลองรุ่นยังครับตอนนี้
DW Character ครับ
DW Collector
ใช่ครับ
ครับผม
ส่วน snare ก็จะเป็นทามาสตาร์คลาสสิก
ตาคลาสสิกอันนี้มาจากผู้ใดครับ
กลองชุดนี้เป็นของยูกิครับผม
ของยูกิของยูกิเลยเนาะ
ทั้งเซตเลยชุดแชร์กับเป็นซาเบียน AAX
ครับผม
37 ล้าน
มีคลิปไหลลงมา แต่เดี๋ยวติดตามได้ที่ไหนครับมีช่อง YouTube หรือยังติดตามมา
บ่มีอย่างเลยครับมีแต่ Facebook
ผมแปะลิงก์ไว้ให้เด้อ
โอเคครับผม
แปะไว้มองใดครับ
นี่ครับด้านล่างเลยครับ
ด้านล่าง
นี่ด้านล่างมองทรงเลย
โอเคครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โอ้อีกแล้วบอกโอ้โอ้
อีกแล้ว
Good morning
Good morning ถามซื้อไปสามมือสามซื้อไปนะ
ถามแล้ว
ถามแล้ว
ซื้อถามแล้วครับ
ถามแล้วบออันนั้นตัวเก่า
อ๋อ
ไม่ได้ถามรายละเอียดไง
ซื้อเดมครับผมเล่น ตำแหน่งทำเป็ดครับผม
ทำเป็ดครับตอนนี้ใส่คำเป็ดรุ่นเอียงอยู่
ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่า
1335
1335
รุ่นหนึ่ง
กระเป๋าใส่
กำลังหาผู้สนับสนุนอยู่ครับตอนนี้
ได้
อยากได้บากตอนนี้ครับ
จะได้บาทพร้อม
อยากได้บากยี่ห้อบาก
แม่ยกเนาะของขอแม่ยกเลย
ว่านผู้ใจดีแล้วซ่า
ครับผม
ก็เลยสิมีเอซี่ของเขาแล้วนะบาท
ครับผมนี่ก็เป็นของที่ของยุกีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็คอยติดตามที่ในช่องยูทูบ
ครับผมติดตามเลยครับผมได้หลายช่องครับ
ติดตามผ่านทางช่องไหนครับช่องจอมครับ
จอมครับจอมปลวก
ว่าช่องจอมคอมเมนต์น่ะ
โอ้ตายแล้ว เอาไปยังครับผมอันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่คือจานเบียร์นะครับมือแซกโซโฟนของเงินไอ้เบียร์หันมานี่หันมานี่
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเห็นหน้าเนี่ยเห็นหน้านี่ตาเนาะอันนี้ เจ้าเป็นนั่นมือแซกของวงไฮแบน
ครับผม
ตอนนี้ใส่รุ่นยังครับ
แซกตอนนี้ใส่ของยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่า
YAS 31
31
ครับผม Japan
Japan บ่
ครับผม
ผมเป็นของญี่ปุ่น
ครับผม ส่วนเมาก็เป็นบิลเลอร์ครับ
เมาเป็นมิลเลอร์
บิสเลอร์
บิสเลอร์
ครับผม S6 ครับผม
กินได้ป่ะ
โอ้กินอะไร
กินไม่ได้ อันนี้ก็อาจารย์เบียร์เนาะอันผู้ติดตามมัน
ครับผม
แล้วฝากช่องติดตามนะครับติดตามได้ทางใดเนี่ย
Facebook ครับผม
Facebook อย่างเดียวเนาะ
แจ๊ดไมเนอร์แล้วก็ช่อง YouTube ครับ เบียร์แจ๊ด Channel ครับผม
เบียร์แจ๊ด Channel
ครับผม
อ๋ออันนี้ติดไว้ติดไว้
ติดไว้ครับ
ข้างล่างว่า
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เด้อ
โอเคครับ
ข้างล่าง
ครับ ก็ได้ติดตามทางช่องจอม
จอมยัง
จอมยัง โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์พีทนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้อาจารย์พีทใส่กีตาร์ยังครับอยู่
ตอนนี้ใช้เป็น Ibanez ครับ
Ibanez
Ibanez AZ Patrick บอกเปิ้ลนะแพทริกญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเนาะ
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น แต่การเอฟเฟกต์ล่ะ
เอฟเฟกต์ตอนนี้เป็น Line 6ครับ Line 6 LT
Line 6 LT เนาะ รุ่นต่ำ ลงมาจากอันนี้
มีรุ่น
ฟอตัวฟอ
ตัวฟอคือของอาจารย์แฮม
แล้วก็คุณนก้อนนะที่เห็นอยู่ในคลิปที่เห็นในคลิปพวก YouTube TikTok นี่ยังที่เจ้าเล่นนะเป็นของกันนี่ยังนะ ตัวเก้าไหม ตัวเก้า Fender
เป็น Fender American Deluxe ครับ
ตัวนั้นคือ
ตัวนั้นใส่มา 7-8 ปีครับก็เลยปลดประจำการ
กับอันวงเก่าน้ำมนต์แคน
แม่น
ตะกี้มนต์แคน
วันนี้เล่น Fender ว่าติดมือแล้วเนาะ ติดมือไอ้
ไอ้มันเนี่ย
ชาวล็อกแล้ว
อันนี้เป็นยังคือเปลี่ยนเป็นใส่ Ibanez ครับเพราะเอียง
พอจันฟุกมาป้ายยา
ป้ายยาก็ได้ถือ
มันเล่นได้หลากหลายแนวดีครับ
แบบเป็นได้ครับรู้สึกว่าจังใดแบบเปลี่ยนแนวบ่
เปลี่ยนไปหลายเลยแหละ
เปลี่ยนไปหลาย
เอฟเฟกต์เครื่องกีตาร์นะ เปลี่ยนไปหลาย
ก็รู้สึกแบบบ่คือกันเลยเนาะ
บ่คือกัน
การจับกันอย่าง
เราก็กลับมาเล่นอีกมาเล่นของอาจารย์แฮมนี่ก็ บ่เข้ามือมันใด
มื้อนี้อาจารย์พีทก็รับ3งานเต็ม
3งาน
ว่ามัน3งานสิ
สี่ครับเก็บของแล้ววันนี้หาขับรถวันนี้
ขับรถอีก
ขับรถอีก
อันนี้ก็เป็นอาจารย์พีทก็เป็นหัวหน้าวงความเนาะ
นี่ครับ
หัวหน้าวงของ ยุคไฮแบนด์
นะครับ
ไฮแบนด์เป็นวงยุกิ
ผู้ดูแลทีมงานนี่ครับ
ครับผมทีมงานก็หลายคนประมาณจักชีวิตครับ
โอ้ดนตรี9 ซาว1 10 คน 11 คน
10 คน 11 คน
เต็มมาเนี่ย
โอ้ถือว่าทั้งหมดของยุกิก็สิประมาณอยู่รวม
เกือบ30ครับ
เกือบ30อยู่เนาะ
ถ้าเบิดวงนะ ดนตรี 10แดนเซอร์4
4นักร้อง2
นักร้อง2มีผู้ติดตามอีกเยอะแยะครับประมาณนั้น
โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์พี่ได้หลาย
ครับ
ครับผม คลิปนี้ก็จบเนาะ
ครับผม
จบกับไอ้โต้งนี่แหละ
เสียงคน ครับผม
พี่น้องไปทางอีสานใต้ฟอนมันบานเด้อ เชิญเชิญ เสียงซ้อคอย เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆสักครู่นะคะเสียงซอยังไม่พร้อม
เสียงระดาษมันจะใส่สูง
เสียงซอยังไม่พร้อม โอเค
มันเป็นมุก
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายคลิปนะ
มือนี่วงยูกิเขาขึ้นไอ้มีมไหลเถอะวะ